พรฮับเคไป อะไรอะ ที่อุ้มจะขอคือ ขอให้ ขอให้ ขอให้พี่ภูมิ จัดให้อุ้มสักหนึ่งดอกได้ไหม
อะไรจัดอะไร
หอมแก้มนุชชี่พีบอยอยากให้อุ้มได้ไหม
เออมึงเอาไหมครูบ่าวสาวทอเอา
เพราะว่า อุ้มก็เห็นมาตลอดเลย ไม่ว่าช่วง
มันเกิดมึงนะวันเนี้ย
เอาก็ช่างกูขออะไรก็ได้ไง
เออมันอยากให้มึงเกิดด้วยมันอยากให้มึงเกิดด้วย
มันเป็นเรื่องของกูไง กูเกิดไง มึงก็ต้องเกิด
เออ
แต่ขออย่างเดียว
ไม่กูกลัวกูดับ
อืม มึงไม่ดับหรอก
ขี้ตาขี้ตาเพื่อนขี้ตาเราเล่นเราเล่นเราเล่น
มันมีขี้ตาจริงๆเหรอ ไม่น่ามีนะ
โอเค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 
เออ จังหวะนี้ต้องหอมแล้วหอมเลย
เอายังเอายัง
หอมเลย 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 เอา มึงกับกูไม่หอมกันทั้งนั้น
พี่คะอย่าเพิ่งค่ะหนูตั้งกล้องก่อน เอาหอมได้ค่ะ
มันเป็นเรื่องง่ายๆที่ไม่ต้องบิ้วกันเยอะหรอก
เออ
พ่อกูพ่อกู
พ่อ พ่อจะขัดทำไมนี่เป็นจังหวะดีที่สุดในโลกแล้ว
พ่อจะดึงออกนะ <laughs> พ่อไม่ไม่อยากให้ออก
พ่อหลับตาได้ไหมพ่อหลับตา
พ่อพ่อจะบอกว่าบิว
พ่อ
พ่อบอกว่า ไม่ทันไม่ทัน บิวให้ถึงสาม
พ่อพ่อเดี๋ยวพ่อ
บิวให้ถึงสามหมื่นก่อน
พ่อ พ่อเมื่อกี้มันเจ้า พ่อเมื่อกี้มันเจ้า พ่อเข้ามาขัดฟิวอะ
ถ้าเกิดว่าอยากให้มีที่ต้องสองหมื่นห้าแล้วล่ะนะ
โอ้ย จะถึงแล้วครับสองหมื่นสามสองหมื่นสี่แล้วครับ
ตอนเท่าไหร่วะ สองหมื่นสี่แล้วเหรอ
จะสองหมื่นสี่แล้ว
ไม่มีข้ออ้างใด
นั่งรอนั่งนั่งรอไปก่อนอีกพันวิวเอง
แต่เอาจริงๆนะให้พูดก็พูดนะ การที่เขาจะหอมกันไม่ มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับกูเลย
เอา
เอา เดี๋ยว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 อย่าเล่นแอร์อย่าเล่นแอร์ต่อต่อต่อ
เพราะกูเห็นมาตลอดเลย
เออ
มึงก็เลิก
มึงเห็นอะไร
มึงเลิกมีความสุขกับชีวิตได้แล้ว เพราะว่าช่วงนี้มึง เต็มอิ่มมากเลยตอนนี้ มึงลองหาคอนเทนต์กันดูค่ะ
อ๋อ
ลองหาคอนเทนต์แบบไม่มีความสุขดูค่ะเผื่อมันผอม ตอนนี้มึงมีความสุขมากเกินไปแล้ว
ตบปากแล้วนะตบปากด้วยรองเท้านะ
อ่ะสองหมื่นห้ายัง
สองหมื่นสี่สองหมื่นสาม
มา
อ่าถ้าสองหมื่นแปดเมื่อไหร่ตอนนี้เปิดโอลี่แฟนเลยนะ ไม่ได้แค่หอมแก้มนะ บอกเลย
ๆช่วยกันสมัคร
ใช่
มันมันได้มันได้อยู่ไอ้
ทำไมมึงรู้อ่ะ พี่คิดบอกแล้ว
บ่ฮูบ่ฮูไม่เคยไม่เคยไม่เคย
พี่ภูมิดังมันอาจจะมาดีก็ได้นะ
โอลิแฟน
เออ มันมาดี